อ๋อดีใจครับผม
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจครับ
ดีใจค่ะ
จะให้มาดูปัญหาตอนนี้คือเศรษฐกิจมันซบเซามาก ก็คืออยากจะได้ให้นายกนั้นคืออนุมัติดิจิตอลวอลเล็ตให้ไวที่สุดนะครับเพื่อจะได้มากระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ของเรานี่คือแบบตอนนี้ซบเซามากเลยครับผม
อยากจะให้ท่านนายกได้มาแก้ไขเรื่องปัญหาสะพานข้ามชายแดน ประเทศมาเลเซียอยากจะได้ให้เสร็จเร็วๆ เพราะว่าอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวฝั่งนี้ ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นค่ะ เศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น และจะให้นายก ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง ค่าไฟค่าน้ำของประชาชนค่ะ ตอนนี้ลำบากมากค่ะ
คาดหวังว่านายกจะสามารถทำให้โกลกเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ เจริญขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นครับผม
อยากให้ นายกดูแลเรื่องเศรษฐกิจของพื้นที่ให้ดีขึ้นหน่อย แล้วก็เงินดิจิตอล ได้ไวๆก็ดีนะคะ